สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรามาเริ่มงานต่อจาก EP ที่แล้วกันนะคะ ขนุน3หลักค่ะ แล้วก็บวร1หลักนะคะ เพื่อนๆจำตำแหน่งแขได้หรือเปล่าอ่ะ ครูใหม่ยังไม่ได้พาเพื่อนๆนับแขเลยว่าครบ31รอบหรือยัง เดี๋ยวขอนับแป๊บหนึ่งนะ จะได้ไม่งง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 อ้าว แขนเราครบแล้วนี่เพื่อนๆ แขนเราครบ31รอบแล้วนี่ อ้าว ทีนี้เราก็ต้องมารื้องานแล้วล่ะ ลืมนับแขเห็นไหมล่ะ ใส่เพลินเลยอะ EP ที่แล้วครูใหม่ลืมนับแขนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรารื้องานเราดึงงานออกนะคะ ดึงงานออก จะได้ไม่งงกัน แขนเราจะเอาแค่31รอบนะคะเพื่อนๆ9นิ้วนะ ดึงออก ดึงออก ดึงออกสักครู่ <laughs> มีการรื้อแล้วทีนี้ พอดีครูใหม่ลืมนับแข ดีนะที่ไม่ถักไปเยอะกว่านี้ไม่งั้นจะได้รื้อไกลเลย คือรอบนี้นะคะ เราถักตอนนี้ไม่ต้องใส่แขนนะเพื่อนๆ เพราะว่าแขนเขาครบพอดี แขนครบ31รอบพอดีนะคะ เราถักต่อแต่ไม่ต้องใส่แขนนะคะ ถักแบบเดิมนะคะเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าเราเอาแขนออก เพราะว่าแขนเขาครบ31รอบแล้วนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่นะคะ เริ่มใหม่นะ ขนุน3หลักค่ะ บวร1หลักนะคะ ถักสลับแบบนี้จนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ ขนุน3บวร1นะคะ ถักสลับจนรอบนะคะ รอบนี้เราไม่ใส่แขนแล้วนะ ตะกี้ครูใหม่ลืมนับ ใส่แขนเกือบเลยอะ เกือบได้ลื้อไก่เลย ถักสลับไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ นี้เราถักมาจะครบรอบแล้วนะคะ รอบนี้ไม่ได้ใส่แขนนะเพื่อนๆ แล้วทีนี้พอขึ้นรอบใหม่นะคะ ขึ้นรอบใหม่แล้วก็ ขึ้นรอบใหม่บวรนะคะ เราจะเริ่มถักที่2หลักนะคะ ระหว่างการเชื่อมต่อของรอบนะคะ แล้วก็เหลืองขนุน1หลัก ทีนี้นะคะ เหลือง สีบวรเนี่ย จะเปลี่ยนมาเป็น3หลัก บวรจะเปลี่ยนมาเป็น3หลักนะคะ นี่ แล้วก็เหลืองขนุนจะเปลี่ยนมาเป็น1หลักนะคะ สลับกันนะคะเพื่อนๆรอบที่แล้วเนี่ย รอบที่แล้วสีเหลืองขนุนเราจะมี3หลัก รอบนี้เหลืองขนุนเราจะมี1หลัก แล้วก็บวรจะมีขึ้นมา3หลักนะคะ เหลืองขนุน1หลัก แล้วก็ บวร3หลัก ค่ะ สลับกันนะคะ
ให้โอกาสเขาหัวเขาได้เป็นเขาหน้าแม่
เราจะถักสลับไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะเห็นไหมคะ ก็สวยนะ <laughs> เราถักไปแบบนี้จนรอบเลยนะคะเพื่อนๆ ก็สวยนะคะเพื่อนๆ <laughs> จริงๆแล้วครูใหม่จะพาเพื่อนๆทำอีกลายหนึ่งนะคะ แต่นี่ครูใหม่ลืม <laughs> ครูใหม่ลืมแล้วทีนี้วิดีโอมันลบไม่ได้แล้วไงคะ ก็คือมัน เราถ่ายวิดีโอไปได้สองคลิปแล้วทีนี้ เพิ่งมานึกได้ว่า อ้าว เราจะทำลายนั้นนี่ ครูใหม่ก็เลยเปลี่ยนลายไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องลบวิดีโอที่เราลงไปค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแปลงลายนิดหน่อยนะคะ ก็ลงต่อไปเลยโดยที่ไม่ต้องลบวิดีโอ ก็เลย ได้เป็นลายนี้ ทีนี้ครบรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ ครบรอบแล้วนะคะ ทีนี้ขนุนเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะเพื่อนตัดออกนะ เราไม่ได้ใช้แล้ว ทีนี้เราจะใช้ ถักบวรนะคะ ถักบวรไปเลยนะคะ จนครบรอบเลยนะเพื่อน แล้วทีนี้พอเราถัก ครบรอบนะคะ ก็คือเราจะถักบวรไปเรื่อยๆจนถึง9นิ้วนะคะ ถักไปจนรอบเลยนะคะ แล้วก็วัดให้ได้9นิ้วนะคะ ครูใหม่ก็จะพาเพื่อนๆมาร์ครอบงานเพื่อที่จะลงด้านข้างนะคะ
อยากได้ทุกอย่างเลยเห็นอะไรไม่ได้เลย จะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเยอะแยะ หาตังค์เป็นไหม พูดให้ อยากควงหา แกงหน้าเอาเว้ยได้เว้ย ของเรียนเราแล้วมึงเจ้าเอาข้อได้บาท
ให้เพื่อนๆถักไปแบบนี้นะคะ จนวัดขนาดได้9นิ้วนะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาเจอกัน EP หน้านะคะ ครูใหม่จะพาวัดขนาดค่ะ